บาร์เซโลนานะครับเป็นบ้านต้อนรับเจอกับลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา ลิเวอร์พูล เริ่มเกมกันแล้วนะครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์บอลก่อนนะครับ ลามินยามาแย่งมาได้ครับลามินยามาไปแล้วครับ เปิดมาจังหวะนี้นิโควิลเลียมไม่ได้ครับ มาร์ติเนสแย่งมาได้ ลามินยามาให้กับนิโก้วิลเลียม นิโก้วิลเลียมครับนิโก้วิลเลียมโดนสไลด์ครับลามินยามาจังหวะนี้ลองยิงเรียบร้อยครับโอ้โห บาร์เซโลนาขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ลิเวอร์พูล นี่ครับ เจ้าหนุ่มคนนี้ลามินยามาล นี่ครับนิโควิลเลียมครับโดนสไลด์ครับ ลามินยามาลครับนี่แล้วก็ ลองยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับ แล้วก็ใบแดงเลยครับโรเบอร์สัน บอดี้ ให้กับเลโอเนลเมสซี่ครับโดนสไลด์ครับลูกนี้ครับ เลโอเนลเมสซี่ยังได้ครับ แล้วก็ บาร์เซโลนาครับนำลิเวอร์พูล เปิดมาจังหวะนี้ครับนิโควิลเลียมครับกระโดดลูกนี้แรงไปครับโอ้ย นี่ครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังไปได้ครับโมซาลาห์ เปิดมาจังหวะนี้ นี่เสียบอลให้กับ แล้วก็โดนสไลด์ครับจังหวะนี้ครับ ยังได้บาซ่า นิโก้วิลเลียมล้มไปแล้วครับเลียโนเมสซี่ก็ล้มไปแล้วครับ นิโก้วิลเลียมเก็บได้แล้วก็จุดโทษครับโอ้ย ซ้ำซ้อนเลยครับนี่ครับ ใบเหลืองนะครับนี่ครับบัสโตนี่ นี่ครับจุดโทษครับนี่ครับเลีโอเนลเมสซี่ครับจังหวะนี้ยิง ชนเสาครับโอ้ย เคลียร์ครับลามินยามาล ลามินยามามาทางกาบี้ กาบี้ล้มไปแล้วครับนิโควิลเลียมนิโควิลเลียมยิงลูกนี้เซฟได้ครับอลิสันแบ่งมาได้ ให้กับลามินยามาครับจังหวะนี้หลุดไหมครับหลุดนะ ลามินยามาครับจังหวะนี้ลามินยามายิงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์นะโบย ท้ายเกมครับลามินยามาครับเอาจนได้อีกแล้วนะ นี่ครับ ยิงด้วยซ้ายครับเรียบร้อยครับ แล้วก็จบเกมครับบาร์เซโลนา เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ นี่ครับ ลามินยามาลครับ Player of the Match